เสื้อกีฬาสกรีนแบบไหนถึงจะเหมาะนะครับ อันนี้เราจะพูดถึงเสื้อกีฬาที่ถูกพิมพ์ลายมาลงบนเสื้อก่อนแล้วนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นการสกรีนสียางกับรีดสกรีน flex transfer นะครับ แล้วสกรีนสียางเป็นยังไงนะครับเป็นการสกรีนที่เหมาะกับงานทุกจำนวนทุกสี ดูมีราคาระบายความร้อนได้ดีนะครับ สีสกรีนเสื้อแบบสียางสีจะเหมาะกับงานลงผ้าทุกสีนะครับ ทั้งสีอ่อนและสีเข้ม สียางจะมีเนื้อสีทำให้งานสกรีนดูมีราคานะครับ แต่สียางเมื่อถูกสกรีนลงบนผ้าแล้วนะครับ จะสัมผัสได้ถึงชั้นของสีที่หนาทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ คุณสมบัติของสียางเนื้อสีจะมีความยืดหยุ่นสูง มีความเงาสีที่สดนะครับ เมื่อสกรีนลงบนเนื้อผ้าเนี่ย ส่วนการสกรีน flex transfer นะครับ เป็นการสกรีนโดยการทำลวดลายลงคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เราใช้เครื่องตัดสติกเกอร์แผ่น flex นะครับ เหมาะกับงานสกรีนตัวอักษรชื่อหรือตัวเลขสกรีนได้ทั้งเสื้อยืดและเสื้อกีฬานะครับ ส่วนมากนะครับ เสื้อกีฬาก็จะเหมาะกับงานแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็งาน sublimation นะครับ แผ่น flex นะครับคล้ายๆแผ่นสติกเกอร์มีสีเดียวอาจจะเป็นสีดำสีทองหรือสีเงินนะครับ แล้วใช้เครื่องรีดอัดความร้อนนะครับ เพื่อให้แผ่น flex ละลายไปติดลงบนเสื้อนะครับ เนื้อยางบางที่ผิวที่สัมผัสนะครับ ก็จะทำเส้นใยก็จะหลอมละลายยึดติดกับบนเส้นผ้าไปโดยปริยายนะครับผม